ก่อแดงครับพี่น้องสาวลินเปิดให้เบิ่งแหน่ ว่างามส่ำใด ไป ไปแล้วพาไปเบิ่งนะพุ่น มา เปิดให้เบิ่งหนะครับ อุ้ยนี่นี่
โอ้ย
กำลังงามเลยพี่น้องเปิดนะ โอ้ยให้เปิดให้เบิ่ง นี่ งามบ่พี่น้องคุณอีกดอกนึง คุณนะ
อย่าลืมกดติดตามและ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพอกับบ่าวเบสสาวลินครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าดาวแม่เพ่งครับ
จ้า
มื้อนี้มาสี่คนครบทีมครับพี่น้อง
เลาะปลาคือเก่าละ
<laughs> มื้อนี้ก็มา ไม้ปลาบานจรัสครับพี่น้อง อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับ มื้อนี้ก็วันที่สิบสี่ครับเดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับเมื่อวานก็ได้อยู่ครับหนึ่งกระตาพูนๆโอ้บ่พูนดอก หนึ่งกระตาเต็มๆ <laughs> ไปมื้อนี้ไปลุ้นกันครับว่าสิมันเฮ็ดหยังแหน่ครับนี่มื้อนี้ก็อยู่นี่แหละครับน้องใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง นี่อยู่บ่องหอเอฟเฟลพี่น้อง <laughs> ไปเข้าป่าลุ้น นำกันครับว่าสิมันเฮ็ดหยังแหน่ครับพี่น้องไป อ่ะสองดอกแรกครับบานแล้วพี่น้อง ว้ายละโงกเหลือง มาบ่ทัน คันเมื่อวานมาเบิ่งก็คือสิได้ดอกตุ้มๆแล้วนะ
มาเมื่อวานที่ไปพอดอก
แม่น คือสิงามครับคันมาบ่พอเมื่อวานนี่โอ้เนาะสาวลิน อ่ะ เห็ดแปลงครับพี่น้อง
จ้าเฮ็ดแป้งมันมีแนวเฮ็ดท่าดอก
อ่าประดาพอแล้วครับ <laughs> เห็ดแปลงจุ่มๆตัวนี้อู้เนี่ย
อันนี้
มีอยู่เด้อพี่น้องเห็ดแปลงจุ่มๆอันนะ
เฮ็ดแป้ง
อันนั้นก็
อันนี้ก็มันกินหมดแล้ว
ไปอาลาไปทางเขาแล้ว ดวงดีได้พอละโงกบ่พี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ยกระตากระลม เนี่ย เห็ดแปลงงามๆพี่น้อง เก็บไปก่อน เห็ดแปลงพี่น้อง เอามือเก็บรถมาตัดละ งามๆ มาเบียดเก็บเห็ดแปลงไปก่อนเด้อพี่น้อง ยังมีเห็ดแกงแปลงให้เก็บอยู่ จุ่มๆพี่น้องอึ๊บโอ้ยเนาะได้แต่ดอก ขา อืม เห็ดแป้งเห็ดแป้ง
ที่สุดท้ายก็เฮ็ดปวกเอามาแกะ
เห็ดปวกใหม่ๆครับพี่น้อง
แกะโอ้
เดี๋ยวเอาไปเอิ้นเห็ดปวกไฟ <laughs> โอ
อืมเป็นเฮ็ดปวกไฟ
้ เห็ดปวกโดดเดี่ยว
มันเฮ็ดปวกเดียว
มักใส่ชีวิตสันโดษ
มาโดดเดียวเนาะ
มาบ่เคยเอาหมู่
มันจะว่าเฮ็ดเดียวบ่
มาใส่เขาเบิร์นใหม่ๆเดี๋ยวเนาะ <laughs> บวกมันใหม่ โอ้ สนมันกล่อง โอ้ย นี่โอ้ย สามเป็นพอเห็ดปวกต้มน้ำฝนครับพี่น้อง พี่ไง โอ้ยนี่ ไงบักไง ช่วงนี้ก็ต้องหาไปทั่วแหละ มีหยังใดก็เก็บไปก่อนเนาะพอยังก็เก็บไปก่อน
หายาก
ช่วงนี้ก็โอ้ยเริ่มสิหายากแล้วครับเห็ดพี่น้อง เมื่อวานก็ยังพอได้หมู่หนึ่งใหญ่ๆอยู่ ยี่สิบกว่าดอก มื้อนี้คือจังส่ง ขาลอยแล้ว เรากลมันไปนำครับพี่น้อง
จ้ะ มันจ้ะ
โอ้ติดหากใหม่ตัวนั้น
ติดทางใหม่
เอายากเลย
นี่
โอ
นี่จ้า
้
บ่ได้ป้ายซ้ำพี่น้อง
<laughs> บ่ได้ไปอ่อนเลย
ค่ะ ค่าหักใหม่ นี่จ้ะ
เอ้ยงามงาม ยาวเป็นคืบนะ
เอ๊ะละงามหนังกะติกไหม
มา เอาปลาดาวเก็บมาเก็บมาเลย เห็ดแปลงพี่น้อง
เอ็งจ้าพี่น้อง้
เฮ ย
นี่จ้า
พูด คุณได้ดอกงามๆอยู่พุ่น
นั่นแหละ นี่จ้าเฮ็ดแป้ง
จำได้ งามหนังกะติก
สำได้งามนางกะติก
สนใจดอกสนใจเห็ดตอนนี้
สัตว์เก็บเด็กแป้ง จ้ามีแต่เฮ็ดแป้งพี่น้อง
เก็บเห็ดก่อน โอ้นี่ อันนี้ก็ดอกจุ่มอยู่นี่
โอ้มันลง
อืม
จ้า
หมดเลย
อืม อืม
นี่จ้ะตัวตูมมัน
อือดอกนี่
ตูมมันจ้ะบ่เอาตัวบานมันบานหลายโพด
ตุ่มตุ่ม อืมเนาะ นี่ต้องเบรกกับลายดอกเอ้ยดอกจุ่มมันหล่มปะงั่งกันนั่น
เฮ้ย เฮ้ย
ขางกระต้าได้ไหม นั่น
ปลาเลยแหละเคลียร์ลง
ไหนเห็นยัง คุณดูดอกตูมงามจัง นี่
เห็นก็เฮ็ดแป้งตัวนี้
โอ้นี่
เฮ็ดแป้งจูมันเบ็ด
โอ้
จูมัน จูมันเป็น
จูมจูมจูม
จูมพี่น้อง
เอาแต่จูมมันนะบ้านก็ปล่อยเป็นเสือไป อืม อืม ปล่อยเป็นเสือไป เดี๋ยว
แม่นหมดนั่นต้น
นี่
ลูกบ่ออกออกแต่เห็ด
เห็นบ่พอ
เครือใหญ่แห้ง
ขุดมันเด้อจ้านี่
เตรียมกันใหญ่ๆ
เขาไปถ่ายไกลบ่ได้ครับพี่น้อง
น้ำ
เบิ่งเห็นบ่นั่นอีหยังเต็มข้างหน้าเลย <laughs> มีแต่น้ำหวายเลยพี่น้องหมุนบ่ได้ครับ
เสียหัวมัน
เกมรุ่นแล้วเด้อพี่น้อง
เสียหัวมันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แต่หัวมันเนาะ
หัวใหญ่บ่ล่ะ
โอ้ยังบ่ทันเห็น
อืม ไหลไปทางใด
โอ้เสียมหน่อยพุ่นเนาะ
ตัวใหญ่บ่มาเนาะ
แห้งบ่มีเนาะ
มันเบา มารอบหน้ามาขุดมันเด้อพี่น้อง รอบนี้ เห็ดก็หายากแล้ว แต่บ่แม่นสาวลินเด้อขุด เป็นยาดาว
ปะ
แล้วสาวลินมาเฮ็ดหยัง
สาวลินมานั่งก็มาหาเครือให้ตัว
ทำเพื่อ <laughs> พอบ่ล่ะ คือพอแต่ไอ้หัวเก่าโอ้
พ่ออยู่จ้านี่
พอแล้วตัว
ป๊าดเครือบักไง
<laughs> อิ๊ว
ฉันกำลังแทงหัวเนาะ กำลังลงหัวมันอ่อนแน่นอนขาวๆสันกินแสบเลยเนาะ
อืมอ่อน
บ่ต้องปอกเลย
บ่ต้องปอกเปลือกเลยแล้วยำทั้งเปลือกเลย
ลวนลาลวนลาลวนลา
แซ่บ
โกเลย
เห็ดแป้งพี่น้อง อื้ออยู่เบิ่ง อยู่บ่งได้บรรยากาศ <laughs> เบิ่งมันเป็นพรมน่ะเนาะ
เป็นพุ่มฟืน
เฟิร์นเขียวคุณนะ งามงาม
เป็นพุ่มเนาะ
ยังกับเห็ดเขาไข่เลยครับพี่น้อง มาพอตับเต่าแล้วพี่น้องอุ้ย
โอ้
แม่น
มาแล้วมาแล้ว ดอกใหญ่เลยครับพี่น้องอื้อเบิ่งขา
ตับเต่า
จัมโบ้จัมโบ้ตับเต่าเหลืองครับตัวนี้ บ่แม่นตับเต่าดำว้าว
ต้นนี้เท่าใดต้นพุ่น
อันนี้ดอกน้อย งามงาม ตับเต่าเหลือง จัดการ อุ้ยก่อแดงพี่น้องปอดพี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่ อืม นั่งลง อื
โอ
ม้
ย
มันตีขี้ผูกมันยากปานนั้นเลย สาวลิ้น เออโอ้ เจ้าจะมาส้นขิงข่อย ฮัลโหล คุณ โอ้ ทายกับทายยากๆเอ้า
หัวตก งับบ่ได้เนาะ
ตีขี้โพ ไป
หาเงินให้ไป
นี่
กอแดงจุ่มๆครับพี่น้อง
จูพี่น้อง
จ่มๆอู้
จุ้าโอ้ ปวกปวกใส่แล้วข้างในจ้ะ
อย่าไปแขะมันเอาตอมีดแขะเลย อันนี้ก็
โอ้
นี่กอแดงคือกันครับ ไงพูดพี่น้อง
นี่จ้า
ดอกจุ่มจุ่ม
จุ่มจุ่ม
อืมตาเอ ดูนะตอนที่เปิดดูเบื้องนะครับโอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
นี่สียังงามเลยอ่ะ สาวลินงัดครับพี่น้อง เฮ้ยบ่ได้ปวกแดงปวกไฟปวกฟ้านก็เอานี่แหละกอแดงก็ได้เนาะสาวลิน
จะได้เด้อมื้อนี้ก็มาสายเนาะ
เฮ้ย คุณปะดาวเอาทายมาให้สาวลินไปแล้ว
บ่ายโมง
อืม อู้แดงแป๊ดแรดเลยดอกนี้อู้ คืองามแท้เล่า เอ้ย งามแห้งครับพี่น้อง แดงแป๊ดแรดเลย <laughs> แดงครึ่งหมดกันสาวลินว่า แดงครึ่ง
ปวกเด้อพี่น้องกับปวกใหม่
มาเบิ่งพี่น้อง โอ้เสียมโอ้ยพ่อพี่แม่ เสียมใหญ่กว่าปวกเห็ดปวก
โอ
โอ้้งัดปั้นเฮ็ดปวกตาบเลย เฮ็ดปวกจิกก็ได้ นี่ แดงหนาครับพี่น้อง ลักษณะก็สิคล้ายๆกอแดงเลยครับแต่ว่าดอกบ่ใหญ่ส่ำกอแดงเนาะสาลินเนาะ เอาละพี่น้องบ่ได้ปวกแดงเอากอแดงนี่แหละครับ <laughs> แดงคือกันนั่นละ <laughs> บ่ได้แดงหนึ่งก็ได้แดงหนึ่งเนาะสาวลิน
ขาบ่ใหญ่พี่น้อง
เบิ่งพี่น้องป๊อดดอกดีขาไหม จูมใหญ่ครับพี่น้อง
อลังการเนาะ
ได้กันหล่นตาสาวลินน่ะให้เบิ่ง เบิ่งดอกนี้พี่น้อง
อุ้ย
อุ้ย <laughs> อุ้ย อย่าอุ้ยแหม มีให้เก็บกับบุวายเอาเป็นเสือไปขยำเลย
อืม
มันบ่ได้เด้นั่น เอาไปหอนเฮือนเขาว่าดำแท้ๆ เอา ปล่อยเป็นเสือไปครับพี่น้อง นี่พี่น้องมาเบิ่งดอกนี้ครับ ปัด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 โอ้โห จูมงาม
ขาบ่ทอดอกว่างหันให้
ถือว่าจูมงามได้แต่ขาบ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยัง
ตรงนี้ค่อยงามขาเรา
อืมเขาต้องจับโซ่สิดอก
บ่แม่ ไม่อยากโชว์คือคนอื่นตัว
บ่ ผู้ใดล่ะคนอื่น เบิ่งดอกนี้พี่น้อง คือแบนตัดแต่จังซี่ โอ้ย
บ่สมบูรณ์
บ่สมบูรณ์ครับพี่น้องดอกน้อย กอแดงคือกันแหละครับ เอ้ยหลังเลหลังอ่อน อันนี้ก็แซ่บคือกันได้นี่ ไปแกงนี่เว้ย
แหล่อ่อน
แกงใส่กับกอแดงนี่อำลำเลยครับกึบกึดคือจังเห็ดไข่เลยล่ะนะ คือมืดเลย โอ้มีขีดลูกซ้อนไว้พร้อมมา <laughs> สาวลิน อืม เนี่ยปลาดาวขึ้นมาถึงทางบ่ อยู่ข้างน้องนึงบ่ต้องย่านดอก <laughs> ทางแนวกันไฟนี่เอง มาเก็บเหล็กผสมหน่อยไป อู้จูงงามเลย แซ่บบ่สาวลิน กินนมผู้เดียวแซ่บบ่ เอาโลด เดี๋ยวบาเบดกลืนน้ำลายเอาดอก <laughs> พี่น้องกิน ไม่เพ่งก็เก็บแน่บ่เก็บแน่เด้อพี่น้อง
หาให้ซื่อ
ก็ได้อยู่ได้แหละ นี่ โอ้เห็ดแป้งเห็ดแป้ง
เฮ็ดแป้งเฮ็ดแป้ง
ดอกจูบหน่อยๆกำลังออกใหม่เอา
จ้า
พูด คือฮอดแล้วบ่ เอา ขึ้นได้บ่
จ้า
โอ้ย
นี่ มันเทียน กำลังลงหัวใหม่จ้ะนี่
ชู นี่แหละดอกกำลังแซ่บ บ่แม่นดอกกำลังแซ่บนอนอนอ หัวเออเขาเอิ้นหัวเนาะบอกบ่ถูกเนาะ
หัวกำลัง
หัวมันกำลังแซ่บเลยนะ โอ้จูมงาม อืม มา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  พี่น้อง เออ ตอนนี้เห็นปวกตรงน้ำฝนก็ดีใจแล้วพี่น้อง <laughs> ยากจนเมื่อยแล้ว โอ้ย เห็นเห็ดปวกหูสร้าง ก็ดีใจแล้วครับตอนนี้ <laughs>
ครับมันสิมีหัวบ่ล่ะครับ
เสียมหน่อยบ่ไหวแล้วครับต้องเปลี่ยนไปเสียมใหญ่แล้วพี่น้อง
สองเครือบ่แม่น
สองเครือแหละ มันสิมีหัวบ่
นี่เดี๋ยวเอาเสียมแม่ยวนมาจัดการ
เครือแต่มันลง โอ้สองเครือ
สองเครือเบิ่งไหม
อ้าว
พุ่นหากไม้พี่น้อง
<laughs> จะไปหมุนเงาใหม่
แต่มันมีหัวอยู่มันอยู่ในหากไม้นู่น นู่น
พอแต่เขาปล่อยทิ้งไว้แล้วเนาะ
ตายแล้วสิไปจังใดล่ะ
ยังว่าอยู่นี่
ป้าสิบ่ได้ขุดออกมาทางพี่บ่
ทั้งพุ่นขุดไปทั้งพุ่นมึงประดาวเออขุดไปทั้งพุ่นเออ
มันน่าสิเบี่ยงออกมาทางพี่
เบี่ยงออกไปทั้งพุ่น นี่ขุดมาทางนี้นี่นี่
เดี๋ยวมัน จักหัวมันอยู่ทางใดบ่ทันหูหัวมันอยู่ พี่น้องหัวมันอยู่ไสเนาะ
อันนี้ต้นมะพอกบ่นี่
แม่นต้นพอกไง
พอกใหญ่ตัวนี้
ตัวนี้ลงกลางเลยเนาะนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยว
ต้นพอกนี่มันยังกระดอกกระดอ
อืม
ได้หัวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เห็นหัวหยัง
เห็นไป
แม่นถือกแล้วบ่ สิเห็นขาวๆออกมาล่ะ
ว่าแต่เขาปล่อยถิ่มเด้ซะเนาะ
บ่แม่นน่ะมั้ง แม่นบ่ จักอยู่ไส แม่นละมั้งนั่นจึกเลยนั่น
แม่นอยู่แต่ว่ามันอยู่ในหากไม้น่ะบิ
เออ พูนมันฝังลงไปพุ่น นั่นเด้นั่นแม่นเลยนั่น อู้ยเอาหยากเลย
พี่น้องเอ้ย
เอาสุดบ่บุ่นนั่นบ่สุดดอกมั้ง
บ่ได้สุดดอกเด้อพี่น้อง
เอาซ้ำที่ใดนั่นแหละ
นี่พี่น้องมันหากไม้
มันสุด เออ
นี่
ขาดเครื่องพี่น้อง
ครึ่ง ไปโหลด